โยมจรัญมีอะไรจะให้ช่วยบ้าง
ครับ มี ประสบการณ์จะรายงานให้พระอาจารย์ฟังครับ เอา ที่เอาเมื่อคืนวาน ตื่นขึ้นมาเมื่อวานครับ ตื่นขึ้นมาเช้ามืด รู้สึกปวดเข่า พอตื่นมาก็รู้สึกลูบนอนก่อนแล้วก็ ดูพอเหยียดแล้วเข่ามันก็รู้สึกเจ็บ ทุกข์ ก็เลยเหยียด ขาเหยียด แขน แล้วก็ลุกขึ้น ทำท่าโยคะ ในที่นอนนะครับ เช่นท่า ผีเสื้อขยับปีกมั่งท่า ต่างๆแล้วจบลงด้วย ท่าอาสนะ อาสนะก็คือ ครูฝึกโยคะ ก็เหมือนที่เรานั่งสมาธิ ครับ นั่งสมาธิ ก็เลย นั่งสมาธิหายใจลึกๆยาวๆ20 หน หายใจเข้าลึกๆแล้วก็หยุดไว้นิดนึงแล้วก็หายใจออก แล้วก็ หายใจ ลึกยาวแต่เบาลงหน่อยอีก100 หน เสร็จแล้วก็ มานั่งดู ดูกายกับดูใจดูรูปกับนาม นั่งไป รู้สึกมันเบาสบายนึกในใจถ้าอย่างนี้นั่งได้ เป็นนานๆไม่เป็นไร เบาสบาย จน ฟ้าสาง ก็ แผ่ เมตตาให้ตัวเองแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์และแผ่ส่วนกุศล ให้สัตว์โลก ทั่วเลยแผ่ไปทั่วเลย เสร็จแล้วพอลุกเดินพอเดินมาเอ๊ะรู้สึกมันรู้ตัวดีหมดเลย ทำอะไรมันก็รู้หมดอิริยาบถย่อยอิริยาบถอะไร ก็ มันรู้ตัวรู้สึกรู้ตัวดี ก็นึกโอ้ ความรู้สึกตัว มัน ที่พระอาจารย์บอกความรู้สึกตัวมันขึ้นหรืออะไรในทำนองนั้นนะครับ รู้สึกมันรู้ไปหมดก็เลย ก็เรียนพระอาจารย์ว่าความรู้สึกตัวน่าจะมาแล้ว ครับคือแม้จะ ล้างหน้าล้างตาทำอะไรทานข้าวเคี้ยวตักอะไรทำอะไรมันรู้สึกอิริยาบถย่อยมันรู้สึกมันคล่องไปหมดครับครับ
เราไม่ได้ทำอะไร
ครับ
เราไม่ได้คิดว่าจะทำอะไร
ครับไม่ได้คิดครับพอไปมันแค่มันรู้ไปครับมัน ก็ยังนึกว่า ถ้า อย่างที่พระอาจารย์บอกถ้า มีคำว่าใส่ใจถ้าตัวเดียวเนี่ยมันก็จะคล้ายๆ มันคล่องไปหมดนะครับ
ใส่ใจความรู้สึก
ครับใส่ใจความรู้สึกทั้งหลายเนี่ย
แล้วรู้ถึงอารมณ์
อยู่กับเฉพาะหน้าเงี้ยใส่ใจสิ่งที่เฉพาะหน้าเนี่ยคล้ายๆ มันง่ายไปหมดครับ
ก็ ถ้าเข้าใจแล้วมันก็ไม่ยากหรอก
ครับ
แต่คนไม่เข้าใจเนี่ยยาก
ครับยังนึกคราวต่อไปถ้านั่นก็ พอมาได้วิเวก ได้สำรวม แล้วก็ คาถาพระอาจารย์ที่ให้ เยี่ยมมากเลยที่ว่าใส่ใจนะครับมันดูมันง่ายไปหมดเลยครับอาจารย์ครับ ครับ
ใส่ใจความรู้สึก
ครับใส่ใจ โดยเฉพาะ
แล้วรู้ถึงอารมณ์
ใส่ใจสิ่งที่อยู่ทางหน้าที่ยังกำลังปัจจุบันทำอยู่นะครับก็คือมันก็ได้
ใช่ก็รู้ปัจจุบัน
ครับ
แต่เป็นปัจจุบันรู้สึกตัว
ครับ
ปัจจุบันมันมีทั้งกุศลก็มีอกุศลก็มี
ครับ
อกุศลก็เกิดที่ปัจจุบัน
อ๋อครับ
ความรู้สึกตัวที่เป็นกุศลก็เกิดที่ปัจจุบัน แล้วต่างกันตรงไหนอ่ะ
คือ มันอยู่ที่ไอ้ อะไรนะที่ทำให้จิตดีทำให้จิตชั่วนะครับอยู่ที่
โยนิโสมนสิการ
ครับ
อโยนิโสมนสิการ ก็เป็นชื่อเฉยๆ
ครับ เอาพูดถึงนั่นต้องขอบคุณพระอาจารย์ที่ให้ความรู้เรื่อง สัมปชัญญะทั้งสี่ครับเมื่อก่อนไอ้โคจระโคจรมันอะไรนะอะไรนะตอนนี้เลยเข้าใจหมดเลยครับทั้งสี่อย่างนะครับขอบคุณ
ลองเล่าความเข้าใจโคจรคืออะไร
คือ โคจรก็คือไอ้ ความรู้ตัวที่จะ ไป โคจรคือ ไปเที่ยวไป มันมีของทั้งกายและใจแต่นี้เน้นเรื่องใจหรือเปล่ากำลังจะถามอาจารย์นะโคจรใจที่มันฟุ้งไปโน่นหรือคิดไปโน่นไปนี่อะไรเงี้ย
โคจร อาจจะว่าไปแล้วโคจรก็คืออารมณ์
อารมณ์ เน้นที่อารมณ์
อารมณ์ก็เป็นธรรมชาติที่ถูกจิตรู้
ครับ
อารมณ์อะไรบ้างอ่ะก็หกอารมณ์มาแหละ
ครับ
หกอารมณ์หกทวารหกวิญญาณ เรียกว่าโคจร
อ๋อ
โคจรหรือโคจระแปลว่าการเที่ยวไป
อ๋อครับ
หมายถึงอารมณ์ อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นตามอารมณ์หกทวารหกวิญญาณหกนั่นแหละ
อ๋อ
แล้วความรู้สึกก็มารู้ตามอารมณ์นั้น
ครับ
แต่ตอนเนี้ยมันอาจจะรู้ได้ไม่หมดหรอก ทางตาหูจมูกลิ้นเนี่ยยังรู้ไม่ได้ แต่เอาที่รู้ได้นะ อารมณ์ตัวนั้นที่มันรู้ได้คือรูปกับนามนั่นแหละ
อ๋อครับ
เอา ความรู้สึกตัวที่มารู้รูปกับนามเท่านั้นแหละก็ง่าย
ครับพอเน้นในนี้สองอย่างนี้ง่ายแหละครับ
ใช่ไม่ต้องไปตามหามันว่ามันอารมณ์มันมีอะไรเท่าไหร่
ครับ
อยู่ที่ไหนยังไง
ครับ เอารู้สึกเฉพาะหน้าที่พบอยู่ที่
ใช่ปัจจุบันรู้ตัวรู้เฉพาะหน้า
ปัจจุบัน ครับ
ส่วนมันจะรู้อะไรก็แล้วแต่มันอีกนะไม่ใช่แล้วแต่เราให้มันรู้ เรื่องรูปเรื่องนามก็แล้วแต่เขาจะเสนอ
ครับ
แล้วอะไรจะเกิดขึ้นก็เรียนรู้แหลบดูหนังใบ้ ดูละครขันธ์ห้า
ครับ
ถ้าเข้าใจแล้วก็ไม่มีอะไรยากหรอก ไม่มากเลย
แล้ว ยังนึกถึงอาจารย์เกื้อกูลอีกคำว่า อสัมโมหะสัมปชัญญะ ถ้าได้ไอ้ตัวนี้ก็จากไอ้ที่มันความเคยชินมันเผลอมัน นั่นนะพอมีตัวนี้ พอรู้ตัว ไอ้ตัวเผลอนี้นะมันก็จะเปลี่ยนจากความเคยชินเป็นความรู้สึกตัว นึกอยู่ในใจนะ เห็น
แต่มันรู้ไม่ได้หรอก เพราะว่ามันยังไม่เลิกทำ สำหรับคนที่เคยทำมานานมันต้องเลิกทำก่อน เลิกให้เป็นปกติธรรมดาธรรมชาติแบบอยู่บ้าน
เนี่ย <laughs>
ต้องอยู่อย่างนั้นไปก่อน
ครับพี่ เนี่ยยังพี่ความ <laughs> ความเคยชินนะ พี่จะต้องจดนะ ไอ้จริงคราวก่อนเคยคุยกันทีไอ้จดพี่จดมา20
เนี่ย
ปีพี่ไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวพอให้หยุดเนี่ยนี่ยังความเคยชิน
ตรงนี้แก้ยาก ไม่ต้องไปแก้มันหรอก
เนี่ยท่านี้ลองไม่ต้องเอามาพี่มันเคยชินคือพี่จดเนี่ยนะไอ้ที่จะฟังพระอาจารย์เนี่ย ได้หน่อยเดียวมันก็
ก็ต้องจดที่นู่น
ไม่ได้ร้อย แล้วพี่ไปจำได้บ้างป่ะที่พี่จดไปพี่ดูป่ะ
ก็เขาลืมก็ไปเปิดดูไง ไปทบทวน
แล้วตอนนี้พี่ได้อะไรมั่ง20 ปีพี่ได้อะไรมาบ้างที่จดมาเนี่ย ได้แต่กระดาษกี่เล่มแล้วสมุดนะ
ก็ได้ความรู้สึกตัวที่รู้ที่ปัจจุบันของรูป